คลิปนี้พูดถึงประเพณีการลอยกระทงในเมืองไทย ขอเชิญติดตามรับชมครับ การลอยกระทงจัดขึ้น คือวันเพ็ญเดือนสิบสองก็คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง นับตามประเพณีปฏิทินไทยโบราณ เดือนสิบสองปีนี้ตรงกับวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันลอยกระทง เป็นช่วง ปลายฝนต้นหนาว สมัยก่อนก็อากาศจะเริ่มหนาว การลอยกระทง เป็นสิ่งที่เกิดมา เนิ่นนาน ตั้งแต่โบราณโบราณเป็นประเพณีสำคัญของไทยลอยกระทงนี้เป็นถือเป็นเอกลักษณ์ของประเทศไทยเพราะต่างชาติจะจะมองเห็นเป็นสิ่งที่เด่นมากในในคือการ เล่น ลอยเล่นเรือไฟเล่นกระทงเล่นโคมลอยโคมไฟแล้วก็ ลอยกระทงแล้วก็เพลงเพลงลอยกระทงวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งนี่เป็นเพลงที่ ดังไปทั่ว โลก เป็นเพลงอมตะ การลอยกระทงอาจจะเริ่มเกิดขึ้นมา โดย เริ่มจากการ คงจะเป็นการบูชานั่นแหละ เป็นการเคารพบูชาแล้วก็ทำสืบต่อกันมา ทีนี้ถ้าเราจะไปค้นประวัติก็คงจะยืดยาวนานแล้วก็เอาสรุปว่า คือเป็นการบูชา เราก็นี่เลยแล้วก็จัดเตรียม สิ่งที่เราจะบูชาก็คือคงจะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นสิ่งสูงสุดในทางจิตใจของเรา เราก็เตรียมกระทงก็ทำด้วยใบไม้ ดอกไม้ธรรมชาติ เอาพอประมาณไม่ต้องอลังการเวอร์วังอลังการมากแล้วก็มีธูปเทียน ให้มีแค่ ธูปเทียนเท่านั้นไม่ควรมีอย่างอื่น เมื่อเราเตรียมกระทงเรียบร้อยเราก็อาจจะอาบน้ำอาบท่าจำจำไซปะแป้ง แต่งตัวแล้วก็อาจจะสวดมนต์สักหน่อย นะแล้วก็น้อมจิตบูชาต่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระรัตนตรัย นะบูชาด้วยธูปเทียนดอกไม้แล้วก็อาจจะอ่าน ท่องคำคาถาสวดอะไรไปก็ได้บทบูชาบท สรรเสริญ คุณพระรัตนตรัยอะไรก็ว่าไป แล้วก็ไปที่แม่น้ำตอนพลบค่ำ ตอนกลางคืน ไปที่ตลิ่งไปกล่าวคำ ขอขมาพระแม่คงคา แม่คงคาก็คือเป็นเป็นชื่อของของน้ำ นะถ้าอยู่ในมหาสมุทรในแม่น้ำใหญ่จะเรียกแม่คงคา แต่คำว่าน้ำนี่ก็มีอยู่ทุกหนทุกแห่งในในโลกใน ในโลกนี้จะขาดน้ำไม่ได้ แม้กระทั่งตัวเราเองจะขาดธาตุน้ำไปไม่ได้ขาดแล้วก็สลายตายทันที ก็คือเป็นธาตุหลักดินน้ำลมไฟ นะจะขาดธาตุใดธาตุหนึ่งไปไม่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่าง วัตถุสิ่งของจะประกอบด้วยธาตุหลักสี่ธาตุนี้จะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปไม่ได้ แต่ด้วยอัตราส่วนที่แตกต่างกันไป แต่ต้องมีอยู่อย่างน้อยก็นิดหน่อย ขอขมาต่อพระแม่คงคาก็คือไปที่ริมริมตลิ่งเตรียมที่จะ ลอยกระทงลงแม่น้ำแล้วก็กล่าว กล่าวคำขอขมาพระแม่คงคาก็กล่าวภาษาไทยนี่แหละที่ว่านะพระแม่คงคาที่ลูกได้ดื่มได้ใช้ได้ชำระร่างกายได้อาศัย ดำรงชีวิต แม่พระแม่คงคามีบุญคุณ ก็ ลูกทำสิ่งใดไปที่ไม่ควรเป็นการ ไม่เรียบร้อยก็ขอขมา ลูกก็ต้องพึ่งพระแม่คงคาไปด้วยที่ชีวิตนี้ถ้าขาดแม่คงคาไปก็คงจะ ดับสิ้น ก็อะไรก็ว่าไป แล้วก็ขอพรนะอาจจะขอพรสักข้อนึง มันจะขอมากเกินหนึ่งข้อ การขอพรเนี่ยก็เป็นการ เจตจำนงนะขอ พึ่งเป็นเป็นพลังอย่างหนึ่ง ว่าเราปรารถนาในสิ่งนี้สิ่งนี้สิ่งนี้ในสิ่งที่เป็นมงคลที่เป็นสัมมาสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีงาม แล้วก็เป็นการบอกตัวเราเองด้วยว่าเออเราได้ขอพรแล้วนะ ขอพรตอบพระแม่คงคาแล้วเราก็จะมุ่งสู่ เหตุปัจจัยต่างๆเพื่อให้เราไปสิ่งนี้ไปได้สิ่งนี้เราก็ทำตัวเรา เราก็ประกอบสัมมาอาชีพทำตัวให้ดีเพื่อได้สิ่งสิ่งที่เราขออะไรประมาณนี้เป็นบอกตัวเราด้วย ทีนี้หลักการขอพรนี้ ก็อยากจะแนะนำนิดนึงสำหรับ โดยเฉพาะคนที่เป็นวัยรุ่นวัยหนุ่มสาววัยเด็กที่ อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการ นะ การขอพรการปรารถนา การ ไปกราบไหว้ต่อสิ่ง ที่เป็นสิ่ง เหนือธรรมชาติสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่เหนือ เหนือการพิสูจน์ ขอพรปรารถนา การกล่าวคำสัญญิงสัญญาอะไรก็แล้วแต่ให้ พึงพูดในสิ่งที่ไม่เป็นการผูกมัดตนเอง หรือใครๆแม้ปัจจุบันและอนาคต คำว่าอนาคตก็หมายถึงว่าอาจจะวันนี้พรุ่งนี้ปีนี้ปีหน้าหรือแม้แต่ทั้งชาติหน้า เราไม่ควรจะกล่าวคำใดๆที่เป็นการผูกมัด อย่างเช่น ฉันจะรักเธอ ตราบชั่วฟ้าดินสลาย ฉันจะทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ ตลอดกาลแม้ชาตินี้ชาติหน้า หรือจะทำอะไรแล้วแต่ อย่างนู้นอย่างนี้ ตลอดไป มันเป็นการผูกมัดตนเอง เพราะว่าในสิ่งที่เราคิดว่ามันดีในปัจจุบันเนี่ย ในภายภาคหน้าสิ่งนั้นมันอาจจะไม่ดีก็ได้ มันอาจจะไม่ใช่ อาจจะไม่ใช่สำหรับเราก็ได้ อย่างเช่นเรา มีความรู้ความสามารถมีอรรถรสอัตภาพระดับหนึ่ง แต่เราไปคว้าสิ่งที่สูงเกิน ไปถือมันก็จะเป็นทุกข์ได้ ในทางกลับกันถ้าเราไปเอาสิ่งที่ด้อยเกินมาใช้มา ประคู่กับชีวิตมันก็จะ มันก็จะไม่สมดุลเกิดไม่มีความสุขเป็นทุกข์ได้ โดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับคนจิตใจคนนี้มันไม่มีสิ่งไหนที่จะ การันตีหรือจะคาดการณ์หรือจะ ผูกมัดได้ นะมีอยู่สิ่งเดียวคือจิตใจคน เปลี่ยนแปลงได้ เพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะเอาจิตเราไปผูกมัดกับสิ่งใดๆ ควรจะอิสระเข้าไว้ แล้วควรจะปรารถนาขอพรหรือว่าอะไรที่เป็นสิ่งที่เปิดเปิดสิ่งที่สบายๆสิ่งที่ง่ายๆนะความ สุขความเจริญในทางธรรมในทางโลกอะไรก็ว่าไปใน ทีเมื่อกล่าวคำ ขอขมาอะไรพอสมควรแล้วแล้วก็เอากระทง วางลงในน้ำ <coughs> แล้วก็ ลอยไป เป็นการ เสร็จ เสร็จพิธีการลอยกระทง ส่วนการเล่นดอกไม้ไฟเฉลิมฉลองนู่นนี่ก็เป็นเรื่องปลีกย่อย ก็เอาพอประมาณ ไม่ให้เป็นการรบกวนคนอื่นเขาหรือว่าให้เสียหายทั้งทรัพย์สิน จะเล่นอะไรก็ควรระวังโดยเฉพาะเรื่องโคมไฟนะมีเรื่องกันประจำไฟไหม้ สำหรับประเพณีการลอยกระทงช่วยกันดูแลรักษาเป็นประเพณีเป็นเอกลักษณ์ของไทย ก็ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
เดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระท
งกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวงรำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่งเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทงบุญจะส่ง